ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม รถยนต์ไฟฟ้าขนาด Compact เอส ยู วี ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดปี สองพันยี่สิบหก ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยสมรรถนะไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ห้องโดยสารสะดวกสบายและเทคโนโลยีครบครันทำให้ Atto สาม เป็นตัวเลือก อี วี ที่คุ้มค่าและน่าจับตามองสำหรับผู้ขับในยุคใหม่ เมื่อมองจากภายนอกของ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ดีไซน์ของรถดูทันสมัยและสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบให้มุมมองแสงที่กว้างและชัดเจน เส้นสายตัวถังลื่นไหลตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย พร้อมกันชนและกระจังหน้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ช่วยให้ Atto สาม มีภาพลักษณ์ที่สปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ซุ้มล้อและล้ออัลลอยมีดีไซน์ที่เสริมบุคลิกให้รถดูมั่นคงแม้จะเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กก็ตามด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี แบบต่อเนื่องช่วยให้ภาพรวมของตัวรถดูทันสมัยและให้ความรู้สึกกว้างขึ้นเมื่อมองจากด้านหลัง เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่โปร่งโล่งและทันสมัย ภายในใช้วัสดุคุณภาพดีเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระได้ดี ช่วยให้การเดินทางทั้งระยะใกล้และระยะไกลเป็นไปอย่างสบาย พื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังแม้เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดคอมแพคแต่ให้ความรู้สึกไม่อึดอัดหน้าจอ Infotainmen ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานระบบนำทางการฟังเพลงหรือการโทรศัพท์เป็นเรื่องง่าย มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ช่วยให้ผู้ขับสามารถรับรู้ข้อมูลสถานะต่างๆของรถได้อย่างรวดเร็ว ด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ให้แรงบิดทันทีตั้งแต่ออกจากจุดหยุดนิ่งทำให้การออกตัวและการเร่งแซงเป็นไปอย่างทันใจ การตอบสนองต่อคันเร่งทำได้อย่างลื่นไหล แม้จะเป็นการขับขี่ในเมืองที่รถติดหรือการขับทางไกลก็ยังให้ประสบการณ์ที่มั่นใจ ระบบช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อความสบายในการขับขี่ สามารถซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ช่วยให้การเดินทางรู้สึกนุ่มนวลและผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือพื้นผิวถนนขรุขระก็ตาม เรื่องระยะทางและการชาร์จไฟเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Atto สาม แบตเตอรี่ของรถมีความจุเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย ระบบการจัดการแบตเตอรี่ของ BYD ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานให้มากที่สุด และการชาร์จสามารถทำได้ทั้งแบบเร็วและแบบชาร์จปกติ ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จมากเกินไปเมื่อต้องเดินทางไกล ในด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ไม่แพ้ใครเพราะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับและระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกการขับขี่โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่หนาแน่นหรือในการเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้โดยสารทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีภายใน สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายและทันสมัย ระบบ Infotainmen ตอบสนองไวรองรับคำสั่งเสียงช่องชาร์จ ยู เอส บี และระบบชาร์จไร้สายช่วยให้ทุกอุปกรณ์ของคุณพร้อมใช้งานตลอดการเดินทาง ระบบเสียงคุณภาพดีช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ระบบปรับอากาศมีประสิทธิภาพและสามารถปรับแยกโซนเพื่อให้ทุกคนภายในห้องโดยสารรู้สึกสบายตามที่ต้องการ อีกหนึ่งข้อดีของ BYD Atto สาม คือการขับขี่แบบไร้มลพิษที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มอเตอร์ไฟฟ้าที่เงียบและแรงบิดทันทีทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและไม่สั่นไหว นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกตามสไตล์และสภาพถนน เพื่อให้คุณสามารถปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ห้องโดยสารที่ใช้งานได้จริงสมรรถนะไฟฟ้าที่ตอบโจทย์และระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้ Atto สาม เป็นหนึ่งในตัวเลือก อี วี ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม คือรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวคนที่ใช้รถทุกวัน หรือผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่พร้อมใช้งานจริงในทุกวัน ถ้าคุณกำลังมองหา อี วี ที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ทุกด้าน สองพันยี่สิบหก BYD Atto สาม ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอนค่ะ